บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 เปิดลงทะเบียนมี 8 ข้อนี้คุณได้บัตรดูเลยได้ไม่พลาดสิทธิ์ สำหรับคนที่ต้องการที่จะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 นะครับ ทั้งกลุ่มคนเดิมและก็กลุ่มคนใหม่ คนเดิมเนี่ยก็คืออยากจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ต่อไป คนใหม่ก็คือคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะถ้าคุณต้องการที่จะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณจะต้องมี 8 ข้อในคลิปนี้คุณจะได้บัตรครับ มาดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยเราจะเล่ากันถึงนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยทำไมถึงต้องทำแบบนี้ กระทรวงการคลังเขาวางแผนเอาไว้นะครับ ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรที่เรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่เนี่ย จะมีการ เปิดทุกๆนะครับ คือตรวจสอบคุณสมบัตินะครับทุกๆ 2 ปี หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนนะครับเมื่อปลายปี 2565 นะครับ 5 กันยาถึง 31 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งนี้เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนผู้ มีสิทธิ์เนี่ยทุกๆ 2 ปีครับในอนาคตอาจจะเร็วกว่านี้อาจจะเป็นทุกๆ ปีนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติที่หลุดจากเกณฑ์ไปแล้วนะบางคนที่ไม่ได้สิทธิ์ คุณสมบัติอาจจะผ่าน นะครับก็คือบางคนเสียชีวิตไปก็จะเอาเงินไปให้คนใหม่ ในกลุ่มคนที่เพิ่งจะมาได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการนั่นเองครับ โดยสำหรับปี 2568 เนี่ยก็จะคาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนนะครับกว่า 25 ล้านคนนะครับแบ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ในปัจจุบันเนี่ย 14.5 ล้านคน ผู้มีสิทธิ์กลุ่มใหม่อีก 10 ล้านคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน ซึ่งมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุครบ 18 ปี แล้วก็3เนี่ยกลุ่มที่เคยลงทะเบียนในรอบก่อนแต่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หรือบางคนที่ยืนยันตนไม่ทันด้วยนะมีหลายกลุ่มคนนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นประมาณนี้ที่จะได้นะครับ แล้วก็รายเก่าเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนที่มีบัตรแล้วจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่นะครับสำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะคุณไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่คุณจะต้องมี 8 ข้อเพื่อจะคงคุณสมบัตินะครับในคลิปนี้นะ ก็คือคนที่มีบัตรสวัสดิการรายเก่ากลุ่มผู้มีสิทธิ์เดิม 14.5 ล้านคนเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่รัฐบาลจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์ให้อัตโนมัตินะครับส่วนกลุ่มผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียน ที่ต้องการลงทะเบียนเนี่ย คุณต้องไปลงทะเบียนครับโดยจะเริ่มลงทะเบียนเนี่ยคาดการณ์ถ้าไม่มีการเลื่อนนะครับก็สิ้นเดือนมีนาก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ถ้ามีการเลื่อนก็จะมีการอัปเดตข้อมูลให้นะครับ ก็อาจจะเป็นถ้าไม่ใช่มีนาก็เป็นเมษาพฤษภามิถุนานะภายในปี68นะครับ นะประมาณช่วงนั้น เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็คงไม่เกินนั้นแต่รัฐบอกแล้วว่าสิ้นเดือนมีนาก็ต้องเป็นสิ้นเดือนมีนา นะยังไงก็ติดตามกันนะครับอ่ะ มาเลยนะครับทั้ง8ข้อที่คุณต้องมีเพื่อจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในปี 2568 รุ่นล่าสุดนะครับ อันดับแรกคุณต้องเข้าใจหลักการก่อนนะครับการลงทะเบียนเนี่ย รายบุคคลกับรายครอบครัวนะครับจะแบ่งเป็นการตรวจสอบมา2ส่วนรายบุคคลคือตรวจสอบบุคคลคือคนคนเดียวนะถ้ารายครอบครัวก็คือเอา ทั้งหมดเลยนะครับก็คือการ เอาข้อมูลของคู่สมรสและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่อายุนะ อายุต่ำกว่า18ปีเต็ม นะครับ เอามาคิดคำนวณตรงนี้นั่นเองครับ เพราะว่าพออายุ18ปีเนี่ย รัฐเขาก็จะจัดคุณเป็นรายบุคคลแทนไปแล้วนะก็จะไม่ได้จัดเข้าไปรวมคิดถึงคำนวณตรงนี้ นะ โอเค ข้อที่1ครับคุณจะต้องเป็นคนสัญชาติไทยถึงจะได้นะถ้าไม่ใช่สัญชาติไทยจะไม่ได้เงินในครั้งนี้นะครับต้องเป็นคนสัญชาติไทยเท่านั้น ถึงจะได้เงินในครั้งนี้ครับดังนั้นคุณเป็นคนสัญชาติไทยเปล่าถ้าคุณเป็นสัญชาติไทย ข้อที่1ได้ครับ ข้อที่2ครับคุณต้องมีอายุตั้งแต่18ปีเต็มขึ้นไป ใครที่อายุยังไม่ถึง18ปีเต็มครับคุณจะยังไม่ได้เงินในครั้งนี้คนที่ได้ต้อง18ปีเต็ม เต็มก็คือ เต็มพอดีครับถึงจะได้นะถ้าอายุยังไม่ถึง18ปีเต็มก็จะยังไม่ได้เงินในครั้งนี้นี่คือข้อที่2ครับ ข้อที่3คุณจะต้องไม่เป็นใน ส่วนตรงนี้นะครับคุณจะต้องไม่เป็นพระภิกษุไม่เป็นสามเณรไม่เป็นนักพรตไม่เป็นนักบวชไม่เป็นผู้ต้องขังไม่เป็นผู้กักกันไม่เป็นผู้ต้องกักขังไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ไม่เป็นข้าราชการไม่เป็นพนักงานราชการไม่เป็นพนักงานไม่เป็นลูกจ้างไม่เป็นเจ้าหน้าที่ไม่เป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ไม่เป็นผู้รับบำเหน็จรายเดือนไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นข้าราชการการเมืองไม่เป็นสสไม่เป็นสวหากคุณตามที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยคุณไม่ได้เป็นหมดเลย ก็ถือว่าจะได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นในอันใดอันหนึ่งนะครับที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้คุณจะไม่ได้ สิทธิ์นะครับถึงลงทะเบียนไปก็ไม่ผ่าน นะครับในข้อที่3ต่อไปข้อที่4ครับข้อที่4ก็คือบุคคลรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทจำได้ใช่ไหมบุคคลก็คืออายุ18ปีเต็มขึ้นไปนะครับ ถ้ามีรายได้ ต่อปีเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท จะได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบครอบครัวเนี่ยก็คือเอาทั้งคน ทั้งครอบครัวก็หมายความว่าเอา ครอบครัวคือมีพ่อมีแม่แล้วก็มีบุตรที่อายุต่ำกว่า18นะครับเอารายได้ทุกคนมา รวมกันนะครับต่อคนต่อปีเนี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเองครับ ก็ อันนี้ก็คำนวณง่ายๆบุคคลคำนวณง่ายครับแต่ครอบครัวเนี่ยก็อาจจะเอา ครอบครัวของ ทั้งตัวคุณ ทั้งแฟนคุณนะครับ ก็มาบวกกัน นะ แล้วก็ไม่เกินก็คือคำว่าเฉลี่ยเนี่ยหมายความว่า สมมติว่ามี3คนนะครับในบ้านคนหนึ่งได้ 80,000 ต่อปี อีกคนหนึ่งได้ นะ 90,000 ต่อปีแล้วกัน อย่างนี้เนี่ยเมื่อเป็น 80,000 ต่อปีกับ 90,000 ต่อปีนะครับแล้วก็มีบุตรนะครับสมมติบุตรรายได้0 บาทเพราะว่าบุตรยังไม่ได้ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 100,000 เท่ากับบวกมาเป็น 170,000 แต่ทีนี้เนี่ย 170,000 เนี่ยคุณต้องเอามาหาร3ด้วย นะครับเพราะว่ามี3คนนะ ก็ 170,000 มาหาร3ก็เท่ากับ ประมาณอันนี้ก็คือ 56,666.6 อะไรเงี้ยประมาณนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเฉลี่ยแล้วไม่เกิน 100,000 บาทนะครับคือเอา ครอบครัวของคุณนะมีกี่คนเนี่ยก็เอารายได้ทุกคนมาบวกรวมกันนะครับพอบวกรวมกันเสร็จแล้วก็เอามาหารจำนวนคนอันนี้หาร3แล้วก็ไม่เกินถ้ามันไม่เกิน 100,000 ก็คือผ่านอันนี้ 56,000 ก็คือผ่านนะครับตามนี้ โอเคนี่ข้อ4ข้อที่5ครับก็คือทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ บุคคลอันนี้ก็คือคิดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับวิธีการคำนวณเหมือนเมื่อกี้แต่เอาทรัพย์สินทางการเงินมาคำนวณแทนคือเอาเงินฝากเอาสลากทุกอย่างที่คุณมีเป็นทรัพย์สิน เอามาทำการบวกกันให้หมดเช็คโดยถ้าบุคคลเนี่ยก็คือเช็คเป็นทรัพย์สินทางการเงินครับณวันที่ตรวจสอบเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท และก็ครอบครัวเนี่ยทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนณวันที่ตรวจสอบเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท การตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงการตรวจสอบทั้งผู้ลงทะเบียนและครอบครัวก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเอา ถ้าเป็นแบบบุคคลเนี่ยก็ง่ายๆนะครับเอาคนคนเดียวของคุณคนเดียว ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวเนี่ยคุณต้องเอาสมมติมีพ่อแม่ลูกก็เอา3คนนะครับเอาเงินในบัญชีของพ่อแม่ลูก ทุกคนที่มีเนี่ย มาบวกรวมกันให้หมดแล้วก็หารด้วย3ถ้าหาร3แล้วอันนี้กรณีมี3คนนะหาร3ก็เลยไม่เกินถ้าไม่เกิน 100,000 ก็ผ่าน ถ้ามี5คนก็หาร5นะครับมี4คนหาร4ในครอบครัวคุณนะครับ อย่างที่ผมบอกครอบครัวคือตัด บุตรอายุต่ำกว่า18ถ้าคุณมีบุตรลูกที่อายุ18ปีขึ้นไปแล้วอันนั้นเขาไม่นับนะครับก็คือเอาบวกแค่กลายเป็นแค่บวกแค่คุณกับคนในครอบครัวคุณกับแฟนคุณ2คนนะครับคุณกับแฟนคุณ2คนไม่รวมบุตรอายุถ้า คือครอบครัวคือรวมแค่บุตรอายุต่ำกว่า18เท่านั้นพอ18ปุ๊บเขาก็จะจับเป็นว่าเป็นครอบครัวใหม่ไปเลยนะครับเป็นอย่างนั้นโอเคนี่ข้อ5ถ้าคุณมีตามนี้ก็ผ่านครับ ข้อที่6ครับไม่มีวงเงินกู้หรือว่ามีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์นะครับวงเงินกู้บ้านเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ 1.5 ล้านบาทวงเงินกู้รถน้อยกว่าเท่ากับ1ล้านบาทจะต้องเป็นไปตามนี้นะ ต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีวงเงินกู้หรือว่าวงเงินกู้เนี่ยไม่เกินที่กำหนดนะครับ ถ้าบ้านต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับ นะแล้วก็เท่ากับ 1.5 ล้านบาทวงเงินกู้รถก็น้อยกว่าเท่ากับ1ล้านบาทเท่านี้เอง นี่คือข้อ6ข้อที่7ครับต้องไม่มีบัตร เครดิตนะถ้ามีบัตรเครดิตจบเลย ต้องไม่มีบัตรเครดิตครับเพราะถ้ามีบัตรเครดิตก็แสดงว่ารายได้คุณเกินถึงจะมีบัตรเครดิตได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีบัตรเครดิตก็จะได้แต่ถ้ามีบัตรเครดิต อดนะครับไม่ได้ครับ ข้อ7 แล้วก็ข้อที่8ครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์คุณผ่านเลยแต่ถ้าหากว่าคุณมีกรรมสิทธิ์ล่ะ ในอสังหาริมทรัพย์เขาก็จะดูว่าณเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องมีผ่านตามหลักเกณฑ์อย่างนี้ครับดู2ส่วนเลยดูทั้งแบบครอบครัวแล้วก็ดูทั้งแบบบุคคลนะครับไม่คือทั้งมีครอบครัวและไม่มีครอบครัว นะครับ ในกรณีเรามาดูในฝั่งของ มีครอบครัวก่อนนะครับตรงนี้ ฝั่งของมีครอบครัวเนี่ยเขาก็จะดูว่าคุณมีทรัพย์สินที่ห้องชุดน้อยกว่าเท่ากับ35ตารางเมตร หรือเปล่านะครับ ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยเนี่ยกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าเท่ากับ1ไร่ ถ้าใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าเท่ากับ10ไร่ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยถ้าบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวา ใช้อยู่อาศัยหรือใช้ประโยชน์จากที่ดินครับเพื่อการเกษตรเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ10ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นไม่ใช่การเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ1ไร่ จะต้องเป็น มีเนื้อที่นะครับพื้นที่รวมกันทั้งหมดเนี่ย ก็คือเพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ10ไร่นะไม่ใช่เพื่อเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ1ไร่จะเป็นไปตามนี้ถ้าเกินกว่านี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นน้อยกว่านี้เท่านั้นหรือเท่ากับได้ อันนี้คือแบบมีครอบครัวแล้วส่วนของมีครอบครัวล่ะ มีครอบครัวครับห้องชุดก็ดูว่ากรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันเนี่ยก็น้อยกว่าเท่ากับ35ตารางเมตรต่อคน ถ้าเป็นเจ้าของร่วมกันก็น้อยกว่าเท่ากับ35ตารางเมตร ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยครับกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการอื่นไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าเท่ากับ2ไร่ ในกรณีที่ประโยชน์ที่ดินครับเพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ20ไร่ถ้ามากกว่าก็ไม่ผ่านนะต้องน้อยกว่าถึงจะผ่าน ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวเนี่ยกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันน้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวาต่อคนกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันน้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวา ถ้าใช้ที่อยู่เพื่อการประโยชน์เพื่อการเกษตรนะครับก็น้อยกว่าเท่ากับ20ไร่นะถ้าไม่ใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ2ไร่นะครับจะต้องมีพื้นที่รวมกันทั้งหมดครับเพื่อเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ20ไร่ไม่ใช่เพื่อเกษตรน้อยกว่าเท่ากับ2ไร่นะครับเป็นไปตามนี้ ถ้าคุณมี มากกว่าตรงที่ผมบอกตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ผ่านนะครับถ้าเกิดว่ามีน้อยกว่าผ่านหมดครับ การตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนเนี่ยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ครับ ก็หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ก็จะมีการตรวจสอบครอบครัวต่อไปนะครับก็ตรวจสอบบุคคลก่อนแล้วก็ตรวจสอบครอบครัว นั่นเองครอบครัวก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดูคุณแล้วก็ แฟนคุณแล้วก็ ถ้าเกิดบุตรมีบุตรต่ำกว่า18ปีก็มารวมด้วยนะครับโอเคนี่ก็คือ8ข้อนะครับที่มาบอกกันถ้าเกิดว่าคุณมี8ข้อนี้ครับตามนี้หมดเลยผ่านหมดเลยครับ คุณก็ สำหรับคนเก่าเนี่ยก็ พอคัดกรองคุณสมบัติแล้ว คุณก็จะได้ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องต่อไปไม่โดนยกเลิกสิทธิ์นะครับไม่โดนยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณไปเพราะว่าคุณผ่านคุณสมบัติครับ ส่วนเป็นคนใหม่เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าพอมีการเปิดลงทะเบียนปุ๊บคุณไปลงทะเบียน ผลการลงทะเบียนของคุณจะปรากฏออกมาเลยครับ ว่าผ่านคุณสมบัตินะครับอย่างไรก็ตามนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่มาฝากทุกท่านครับถ้ามีการอัปเดตใดๆในส่วนเงื่อนไขข้อไหนเพิ่มเติมหรือทำให้มันข้อไหน แบบไหนยังไงจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ทราบอย่างแน่นอนครับ และก็คาดการณ์ตอนนี้นะครับการที่คุณจะสามารถลงทะเบียน รับเงินในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของแอปทางรัฐหรือไม่ก็ไปลงทะเบียนกับทางภาครัฐอันนี้เนี่ยก็ ติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ นี่ก็คือสิ่งสำคัญล่าสุดครับที่นำมาฝากทุกท่าน เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรัฐ2568มี8ข้อนี้คุณได้บัตร ถ้ามีการอัปเดตจะมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ